ขอเจริญพรในการฝึกสมาธิภาวนาในการฝึกสติสิ่งที่เราต้องการจริงจรงคืออะไรเราต้องการสองอย่างหนึ่งคือความสงบเพราะว่าเมื่อเรามีความสงบเมื่อใจสงบกายสงบจากนั้นเราจะสงาคุณยมเยังหาร้ไหมคนที่ใจสงบอาการทางกายก็สงบ เวลาเขานั่งเขาเดินเขาทาอะไรโยามจะรู้สึกเหมือนมีรัศมีไหมมันมีบุคลิกภาพพิเศษนะข้างในสงบข้างนอกสงบแล้วมีความสง่าเกิดขึ้นสองเราได้หรือว่าเราต้องการปัญญาปัญญาตัวนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไรเกิดขึ้นจากการฟังเกิดขึ้นจากการเรียนกับครูบาอาจารย์แต่นั่นก็ยังเป็นปัญญาของคนอื่น ทำยังไงหนอปัญญาของตัวเราจะเกิดขึ้นเราต้องฝึกเจริญสติถนักรู้ในทุกทุกอิรยาบถท,ทุกเรื่องที่คิดเวลาเรานั่งสมาธิแล้วมันคิดขึ้นมาเราก็ดูความคิดอย่าไปไล่มันนะอย่าไปด่าอย่าไปบน่นว่าทำไมมันคิดจังเลยฉันเบื่อเหลือเกินนั่งแล้วก็ไม่สง,งบอย่าไปว่ามันถ้ามันคิดขึ้นมาโยมก็นั่งดูความคิดเฉยเมันจะคิดไปไหนก็ดูมันไปสิ มันไปเต็มที่หละเดี๋ยวมันก็กลับเชื่อเถอะไม่ต้องไปผักสายมันนะคิดขึ้นมาก็ดูความคิดนั่งแล้วปวดก็อย่าไปโกรธที่มันปวดปวดตรงไหนก็ดูลงไปตรงนั้นอย่าไปบอกว่าจงหายจงหายจงหายอย่านะดูเฉยๆว่ามันปวดตรงไหนสักพักหนึ่งมันจะซาไปมันจะหายไปเหมือนคลื่นที่มันกระทบฝั่งแล้วมันก็ไหลกลับลงไปมันจะเป็นอย่างนั้น ถ้าโยมจับเคล็ดตรงนี้ได้โยมจะไม่กลัวความเจ็บปวดเลยหรือนั่งไปสักพักหนึ่งมันจะคันนะมันจะคันมันจะไล่ลงมาตั้งแต่ข้อเท้าสันขานาท้องไล่ขึ้นมาจนถึงคอเหมือนกับมัดมันแต่นะมันยุบยับยบยบแล้วมันจะขึ้นมาตามริมปากตามจมูกตามหน้าผากถ้าเป็นไปได้อย่าไปเกานะมันกําลังลองของเราเฉยเฉยว้ถ้าโยมไปเกาปุ๊บสติพ่าไปหมดเลย สมัยแต่มาไปอยู่กับหลวงพ่อจารันวัดอัมพวันแม้แต่น้ําลายท่านยังไม่อยากให้กลืนเลยเพราะกลืนน้าลายปั๊บเนี่ยเหมือนต้องมาเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดฉะนั้นเราอย่าไปกลัวเวลามันงุดหงิดงุนงานมันคันก็เยอใจเย็นเยนไว้มันคันตรงไหนมันปวดตรงไหนมันชาตรงไหนดูมันไปเดี๋ยวมันหายหมดมันเกิดได้เองนะมันหายเองอย่าไปตกอกตกใจ มันฟุ้งเองเดี๋ยวมันก็หายเองเราแค่ดูเฉยๆคําว่าดูเฉยๆเนะี่ยมันมีประโยชน์มากคนส่วนใหญ่มันเฉยไม่ได้นะมันดูแล้วมันต้องคิดนะโยมเชื่อไหมโยมต้องคิดอย่างโยมเห็นเห็นถ้วยชานี้แต่มาให้ดูถ้วยชาเนี่ยดูปุ๊บน่าจะโรงงานเชียงใหม่นะนโรงงานลำปาง ม,มันของไทยหรือของญี่ปุ่นหรือว,ว่ามันเป็นชาเครื่องถ้วยเบัญจรงยมคิดไปไหนตัวไหนนะบางคนมันน่าจะราคาสักเจ็ดสิบบาทร้อยบาทเต็มที่ฉันให้สามร้อยนะยมรู้ไหมว่ายมกำลังเข้าไปไหนในอนาคตหรือไม่ก็อดีตนี่เราไม่เคยสังเกตความคิดเราเลยนะฉะนั้นการปฏิบัตินั้น ถ้าท่านสังเกตความคิดของตัวเองจนกระทั่งท่านเห็นว่าท่านกำลังคิดอะไรการปฏิบัติกำลังก้าวนะคนส่วนใหญ่มันคิดะแต่มันไม่รู้ว่ามันคิดนะคิดแต่ไม่รู้ว่าคิดชีวิตมันถึงได้ยุ่งอยู่ทุกวันนี้ไงยุ่งยุ่งคิดเหลือเกินคิดถึงเรื่องเก่าคิดถึงความหลังคิดถึงซีรีส์เกาหลีคิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่หน้าลูกหน้าเมียหน้ากิ๊ก นาดาราน่านักการเมืองคิดถึงรองเท้าเมื่อกี้ถอดไปไหนคิดถึงวันในเต็นท์ฉันจะมีใครไปเปิดไหมคิดว่าเดี๋ยวตอนเที่ยงฉันจะได้กินข้าวแบบพอดีเป๊ะไหมหรือว่าจะถูกลองของเหมือนวันนี้อีกมันก็คิดไปหมดเลยตัวอยู่นี่แต่ใจอยู่ไหนใจฟุ้งไปทั่วโลกเลย แต่ถ้าเราเห็นว่าเราเราคิดแล้วเราไปรู้ความคิดเข้าความคิดจะหยุดความรู้สึกอยู่เหนือความคิดถ้าเราคิดเราไม่รู้สึกถ้าเรารู้สึกเราจะไม่คิดการปฏิบัติธรรมเราเน้นความรู้สึกตัวเป็นหลักนะในอดีตกานานมาแล้วที่ประเทศญี่ปุ่นมีพระใหม่รูปหนึ่งไปปฏิบัติธรรม ท่านมีความสุขมากที่ได้ประพฤติปฏิบัติอยู่มาวันหนึ่งขณะกําลังนั่งสมาธิตอนตีห้ามีแมวมาจากไหนก็ไม่รู้มาร้องอยู่หน้ากุฏิท่านก็เลยลืมตาออกจากสมาธิมองแมวแล้วก็สงสารแมวโอ้ตายละน่ารักเนาะหิวละสิเนี่หลกหิวใช่ไหมนะท่านก็พูดกับแมวนะสักพักหนึ่ง ท่านก็เลยออกจากสมาธิแล้วก็อุ้มแมวไปหาโยมที่อยู่หลังวัดโยมขอนมจอกหนึ่งเอาไปทําไมให้แมวนะท่านได้นมมาจอกหนึ่งแล้วก็เอามาให้แมวพอแมวมันกินนมเสร็จแล้วมันก็หลับปุ๊ยท่านก็นั่งสมาธิตอนเที่ยงวันน่ะแมวตื่นนะร้องอีกแล้วพระก็สงสารนะไปหาโยมโยมก็ขอนมจอกหนึ่ง โยมก็ให้มากจอกหนึ่งให้แมวกินแมวกินหลับปุ๊ยพอแมวหลับท่านก็นั่งสมาธิตอนเย็นแมวร้องอีกแล้วท่านก็นึกด,ดูเอ๊วันนี้ไปขอทั้งสองรอบถ้าไปอีกรอบหนึ่งโดนด่าแน่แต่ถ้าไม่ไปแมวก็หิวเราก็นั่งสมาธิไม่ได้อุ้มแมวไปหาโยมโยมโยมเปิดประตูออกมา ไม่ต้องขอละหลวงพี่ทำไมล่ะโยมโยมว่าหลวงพี่เอาวัวไปเลี้ยงแล้วกันก็เลยได้วัวมาตัวหนึ่งเอาวัวมาผูกไว้ใต้ถุนกุฏิท่านก็รีดนมวัววันแรกที่ท่านไปริดนมวัวมาให้แมวท่านถูกวัวเตะเพราะในชีวิตไม่เคยรีดนมวัวแล้ววัวพอมันเห็นผ้าเหลืองๆปุ๊บมันก็ไม่คุ้นใช่ไหม ก็เตะท่านโอ้โหหัวโนเลยล้มคว่ำเขมามงายแต่ท่านก็ทำเพราะท่านสงสารแมวเรียดนมวัวอยู่ได้สองสามวันปรากฏว่าน้ำนมหมดไปหาโยมโยมไม่มีน้ำนมวัวแล้วอาตมาต้องทำยังไงเอ้าแล้วท่านไปทำยังไงอ่ะก็โยมให้วัวไปอาตมาก็รียดนมมันให้แมวทุกวันทุกวันน่ะแล้ววัวกินอะไรเอาวัวต้องกินอะไรอ่ะ ท่านไม่รู้เรื่องเลยนื่องจากเป็นพระโยมก็บอกท่านวัวต้องกินหญ้าหญ้าอยู่ไหนอะโยมกลางทุง่งไปเกี่ยวเอาสิท่านก็เลยผูกวัวไว้ใต้ถุนเอาแมวไว้ในห้องแล้วสวมงอบแล้วก็ออกไปเกี่ยวหญ้าอยู่กลางทุง่งเกี่ยวไปเกี่ยวมาเกี่ยวมาเกี่ยวไปก็ไปเกี่ยวถูกมือตัวเองเข้าเลือดไหลเลยโอ้ตายละตกอกตกใจกลับไปหาโยมโยม ไปสอนอะตรทมเกี่ยวหญ้าน้อยเนี่ยดูดิเนี่ยมือเนี่ยล่องเร่งเลยเนี่ยจะขาดอยู่แล้วเนี่ยเกี่ยวมันเกี่ยวมือโยมก็อุ้ยเรื่องมากจังเลยน้่งหนูช่วยหลวงพี่หน่อยลูกสาวก็ออกมาสวมงอบไปสอนลวงพี่เกี่ยวหญ้ากลางทุ่งเกี่ยวมาเกี่ยวไปเขี่ยวไปเกี่ยวจีวรหลุดไม่รู้ทํำยังไงกลับมาก็เลยไปหาโยม โยมอาตมาขอแสดงความรับผิดชอบรับผิดชอบยังไงก็ไม่รู้มันเกี่ยวไปเกี่ยวมาเราสองคนก็เลยเกี่ยวก็แอ่ซึ่งกันและกันนะตกลงท่านก็ต้องไดลาสากขาอืมท่านก็ไดลาสิกขาแล้วทีนี้ตกลงท่านก็ออกจากวัดมาอุ้มแมวมาตัวหนึ่งนะได้ภรรยาคนหนึ่งนะวัวตัวหนึ่งนะท่านก็มีความสุขมากกับโลกใหม่ของท่านนะ คือคือท่านเห็นดอกกุหลาบในแจกันเพียงดอกเดียวอะ่ะท่านก็คิดว่ามันสวยที่สุดนะท่านยังไม่เคยเห็นดงกุหลาบไงใช่ไหมผู้หญิงสวยที่สุดมีอยู่คนเดียวท่านก็คิดว่าดีที่สุดแล้วโอโหช่วงโปรโมชั่นเข้าใหม่ปามันนะั้นทิศึกใหม่มีความสุขแล้วกนนะต่อมาปรากฏว่ามีลูกพอมีลูกแล้วเนี่ยพอหลังโปรโมชั่นแล้วภรรยาไม่เอาแล้วไม่เลี้ยงเลยยกให้สามีเลี้ยงลูกสามีต้องเลี้ยงลูก และตรงนั้นเขาถึงได้รู้ว่านารกมีจริงหลังโปรโมชั่นและออปชั่นต่างๆไม่เหลือยึดคืนหมดเลยต้องเลี้ยงลูกเองต้องหาอยู่หากินเองต้องไปเกี่ยวหญ้าเลี้ยงวัวต้องรีดนมวัวเลี้ยงทั้งคนเลี้ยงทั้งแมวเลี้ยงทั้งตัวท่านภรรยาก็เป็นเล่นไพ่เป็นหลักเลยลูกร้องขึ้นมาก็ปลอบเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง กลางคืนก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนแทบล้มประดาตายแล้วต้องหาเงินมาป้อนมือพันรยาป้อนเท่าไหร่เธอก็ไม่อิ่มเธอก็ไม่พอเท่านั้นยังไม่พอมีเรื่องตบมีเรื่องตีตบตีที่ไรทิศศึกใหม่ก็แพ้เพราะว่าภรรยานั้นเจนเวทีกว่าเยอะนะวันหนึ่งเมื่อภรรยาหนีไปเล่นไพ่ลูกร้องขึ้นมาอาหารก็ไม่มีข้าวก็ไม่มีจะกรอกหม้อทุกแทบล้มประดาตายท่านถึงร้องไห้ร้องหม่มร้องไห้แล้ว ในที่สุดก็มื่อหลับไปทั้งลูกทั้งพ่อตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งท้องร้องจอกจกจกไม่รู้จะทํำยังไงมองหาแมวก็ไม่เจอมองหาเมียก็ไม่อยู่ทั้งแมวทั้งเมียหายหมดเลยเลยอุ้มลูกน้อยกลอยใจต้นต่อของความทุกข์เดินนั้นแล้วออกจากบ้านไปเดินมาเดินไปใจลอยไปเรื่อยทุกตรมกบไม่แทบล้มระดาตายไม่นึกว่าหลังโปรโมชั่นแล้วฉันจะต้องมาเลี้ยงทั้งแม่ของพันธยา เลี้ยงพันธยาเลี้ยงวัวแล้วก็เลี้ยงตัวเองแล้วก็ต้องเลี้ยงลูกโอ้ยทุกเหลือเกินทุกหนทุกหนอ,หนอภาวนาไปแล้วยังไงก็ไม่รู้ก็ปุบปรับ,บก็เดินเข้าวัดไปโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวเดินเข้าวัดท่านก็ไปหยุดยืนอยู่หน้าโบสถ์โอ้เราเคยบวชอยู่วัดนี้เราเคยนั่งสมาธิอย่างมีความสุขแล้วตอนนี้ความสุขมันไปไหนหนอ,อเดินไปเดินมาเดินมาล, ắt, ลัดเลาะไป จนกระทั่งไปถึงท้ายวัดไปเจอกุติตัวเองเขาโอ้ในในในอ้อมแขนก็อุ้มลูกมองกุติตัวเองมองไปเยอะเลยมันไม่มีคนอยู่โอ้เราเคยอยู่กุตินี้เราเคยลุกมานั่งสมาธิอย่างมีความสุขเราอยากกลับไปมีความสุขอย่างนั้นเหลือเกินเอ๊ะแล้วความสุขอย่างนั้นมันหายไปจากชีวิตเราตั้งแต่เมื่อไหร่ พิจารณาไปพิจารณามาก็ไปเห็นแมวตัวเดิมนอนอยู่บนคือนึกขึ้นมาได้หออ๋ฉันเข้าใจแล้วความสุขฉันมันหายไปเพราะเกตตัวเดียวน <c oughs> นื้อานพุทธปรัชยาเซนจบตรงนี้ <c oughs> เห็นได้ยังยังว่าปัญหาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงแมวได้อยู่ตรงไหน อยู่ที่พระรูปนั้นท่านใจลอยถ้าใจลอยแล้วเราจะพลาดเราจะไม่รู้ว่าแท้ที่จริงอะไรคือหน้าที่ที่แท้จริงของเราก็ในเมื่อท่านเป็นพระท่านก็ต้องเป็นพระให้ดีที่สุดใช่ไหมทีนี้พอท่านลืมไปนิดเดียวท่านก็นเลยไปเลี้ยงแมวพอเลี้ยงแมวปั๊บท่านก็มีพระเพิ่มขึ้น จากนั้นภาระมันก็เพิ่ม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 สุดท้ายก็ต้องเลี้ยงทั้งแมวต้องเลี้ยงทั้งเมียในที่สุดท่านก็ได้บรรลุสัจธรรมมาอ๋อถ้าฉันไม่ตามแมวตัวนั้นไปนะความสุขยังอยู่ไหมยังอยู่ครบแต่เพราะท่านตามแมวตัวนั้นไปเราทั้งหลายในที่นี้เคยเดินตามแมวตัวนั้นไหม เราต่างเมีแมวกันคนละตัวมีไหมที่บ้านมีกี่ตัวอะไรก็ตามที่โยมกำลังตามมันต้อยต้อยต้อยแล้วมันริบเอาความสุขจากชีวิตไปทั้งหมดอะแมวและแมวบางตัวไม่ได้กินสามมื้อนะแล้วไม่ได้กินแค่าอาหารนะกินเงินกินเวลากินสุขภาพ กินความคิดกินสติปัญญากินค,ความสุขท่านทั้งหลายต้องพิจารณาแ,นะแมวบางตัวท่านต้องปล่อยมันบ้างกลับไปเนี่ยไปปล่อยแมวมีแมวบางตัวที่ท่านต้องดูแล จำกัดขอบเขตลงไปว่าจะดูแลแมวได้กี่ตัวอายุอย่างเรานี้เวลาอย่างเรานี้สุขภาพอย่างเรานี้การงานอย่างเรานี้จะดูแลแมวได้กี่ตัวจำกัดลงมาเรามีเวลาจำกัดคงเที่ยวทําทุกอย่างไม่ได้อะไรคือภาระหน้าที่ที่แท้จริงของเราโฟกัสอยู่กับสิ่งนั้น เฉพาะเจาะจงอยู่กับสิ่งนั้นอย่าให้แมวคือความคิดอย่าให้แมวคือสิ่งซึ่งไม่จำเป็นสำหรับชีวิตแต่มันเผอิญหลุดเข้ามาในชีวิตของเราแล้วมันมาชักมาลากมันนำเราไปพลอยทำให้เราต้องเสียเวลาไปครึ่งค่อนชีวิตและทำให้ชีวิตทุก์โดยใช่เหตุแมวตัวสำคัญที่สุดไม่ใช่แมวที่อยู่ข้างนอกแต่คือแมวที่ชื่อความคิด และคือความคิดที่ชื่อความฟุ้งซ่านตามมันไปทุกแทบตายกันทั้งน,นั้นทำยังไงหนอทำยังไงหนอเราถึงจะสามารถอยู่กับปัจจุบันขณะเพื่อหลุดออกมาจากความคิดได้มันเติมการเจริญสติลงไปในชีวิตประจำวันทุกเรื่องที่คิดทุกกิจที่ทำทุกคำที่พูดทุกครั้งที่เคลื่อนไหวพยายามรู้ พยายามรู้แล้วในการพยายามรู้อย่าไปเครียดถ้าโยมสังเกตนะโยมจะเห็นว่าอาตมามีงานเยอะมากนะเมื่อกี้ที่มาช้าก็เพราะว่านำคณะของกวีรัตนาโกสินกวีศรีร้ายเดินชมอาณาบริเวณขึ้นไปเรือนแขกแก้วก็มีโยมรออยู่อีกเกือบร้อย เพราะฉะนั้นพัะจาจาร์จะมีภารกิจเยอะโยมก็ถามมาเอาเวลาไหนมาปฏิบัตินะก็ชีวิตอยู่ไหนก็ปฏิบัติที่นั่น,นะปฏิบัติตอนมีชีวิตไงบางครั้งที่ตามาจัดคอร์สภาวนาอย่างนี้อาตมาก็ปฏิบัติไปพร้อมๆกับพวกเรามีอยู่คืนหนึ่งอาตมานอนตอนตี่หนึ่งแล้วอาตมาก็ฝันว่าอาตมากําลังดูความคิดอยู่ กำลังดูความคิดพอตื่นมาตอนตีสี่ตื่นก่อนะร,ระฆังปรากฏว่าการดูความคิดในฝันกับการดูความคิดในขณะตื่นมันต่อต่อ,ต,อต่อเป็นเรื่องเดียวกันจ๊บพอจิตดวงแรกตื่นปุ๊บเข้าสู่โหมดการปฏิบัติทันทีนี่คือการปฏิบัติต่อเนื่งแม้กระทั่งในฝันมันก็ยังฝันมาปฏิบัตินะ พอตื่นปุ๊บอาตมาดูจิตต่อเลยโยมก็มาถามว่าท่านไปเข้าคอร์สบ้างไหมเขาเป็นนักปฏิบัตินะปฏิบัติมาเป็นสิบครั้งสิบคอร์สพระอาจารย์ไปเข้าคอร์สบ้างไหมเนี่ยงานเยอะอย่างเนี้ยธรรมาก็เลยบอกว่าจะต้องไปเข้าคอร์สทำไมก็จะมาอยู่ในวัดอยู่แล้วธรรมาก็ปฏิบัติอยู่นี่ไงก็ไม่เห็นท่านปฏิบัติอาตมาก็ถามว่าโยมคิดว่าอะไรคือการปฏิบัติ ก็ต้องไปเข้าคอร์สอาตมาเลยบอกว่าโยมปฏิบัติไม่ใช่ที่วัดปฏิบัติลงไปที่ชีวิตที่เนื้อที่ตัวของเราเมื่อเราเดินผ่านกลางสนามอย่างนี้อาจมาก็ปฏิบัติได้เมื่อเรานั่งอยู่เฉยๆอาจมาก็ปฏิบัติได้นั่งรถนั่งเครื่องบินฉันอาหารเราก็ปฏิบัติทั้งนั้นมีปีหนึ่งมี นักข่าวคนหนึ่งไปถามท่านติชนันหันพระเซนซึ่งสอนวิปัสสนาแบบเดียวกับเถราวาทน,นี่แหละสอนการเจริญสติท่านกำลังทำสวนอยู่ท่านพรวนดินผักกาศอยู่เขาไปถามว่าโอ้โหท่านอาจารย์ท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลกทำไมเอาเวลาที่มีอยู่แสนน้อยมารดน้ำพรวนดินสวนผัก ถ้าแม่ท่านไม่ไปเขียนกวีมันยั่งยืนกว่าท่านติชนันทันก็ตอบว่าก็นี่แหละการทวนดินนี่แหละการทำสวนนี่แหละคือการเขียนกวีเพราะอะไรล่ะการเขียนกวีนั่นน่ะมันเป็นน้ำหยดสุดท้ายน้ำที่มันจะเต็มแก้วมันเต็มเพราะหยดสุดท้ายได้หยดไหนมันเต็มเพราะว่าหยดก่อนหน้านั้นนั้นมันต่อเนื่องกันมาใช่ไหม เช่นเดียวกันการปฏิบัติน่ะโยมอย่าไปคิดว่าไปปฏิบัติที่วัดแล้วครั้งเดียวจบมันไม่ใช่หรอกโยมจะต้องทาไปเลยในชีวิตของโยมลหละอยู่ที่ไหนเราก็ทําของเราไปแต่มันไม่จําเป็นว่าเราจะต้องไปประกาศให้ใครรู้ว่าฉันกาลังปฏิบัตินั้นไม่จําเป็นหรอกการปฏิบัตินั้นมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องกวดขันเอากับตัวเองไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปกวดขันกับคนอื่นบางคนปฏิบัติเพื่อกวดขันคนอื่นฉันปฏิบัติแล้วเธอปฏิบัติหรือเปล่า สู้ฉันไม่ได้ฉันนึกเข้าวัดประจําถ้าอย่างนี้คือยังไม่ได้เรื่องเลยปฏิบัติเพื่อดูตัวเองไม่ใช่เพื่อดูคนอื่นนะเพราะฉะนั้นอย่าไปแข่งกับคนอื่นแล้วก็อย่าไปแข่งกับตัวเองถ้ายังแข่งอยู่มันก็ยังไม่พ้นแพ,นพ,นพ,นพน้พ้นชนะมันก็ยังทําด้วยกิเลสอยู่เราแค่ดูแค่รู้ทําไปตามเหตุตามปัจจัยถ้ามันทําถูกต้องมันก็ดีขึ้นดีขึ้นโดยอัตโ,โนมัติ ถ้ามันไม่ถูกต้องมันก็ยังเท่าเดิมก็เท่านั้นเองถ้ามันดีขึ้นสิ่งที่จะเห็นได้ชัดก็คือโยมจะเป็นคนใจเย็นเกิดอะไรขึ้นโยมไม่ค่อยเอะอะมากเท่ารับได้ใจเย็นควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้เป็นปกติอาการตกอกตกใจตาลีตาเหลือกไม่ค่อยมีมีแต่ความเข้าใจเกิดอะไรขึ้นก็มีแต่ความเข้าใจมีแต่ความเข้าใจมีแต่ความเข้าใจ ลูกร้องก็ไม่โกรธละลูกล้มก็ไม่ด่าละลูกทําของแตกก็ไม่ด่าละมันมีแต่ความเข้าใจเข้าใจเข้าใจภาษาพาุเรียกว่าตาทตานี่ปัญญาอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นเมื่อเราเติมสติเข้าไปทีละนิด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 ทุกเรื่องที่คิดทุกกิจที่ทําทุกคําที่พูดทุกครั้งที่เคลื่อนไหวถ้าเราพยายามที่จะรู้อยู่เสมอยอมจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น เรารู้ของเราเองว่ามันดีขึ้นเราจะมีอารมณ์ที่ดีสดชื่นรื่นเย็นกลายเป็นคนที่มีความสุขง่ายๆขึ้นต่อวัตถุเนอะหรือแทบไม่ได้ใช้วัตถุอะไรเลยก็มีความสุขนั่งเป็นสุขนอนเป็นสุขกินเป็นสุขตื่นเป็นสุขหลับเป็นสุขผลของการเจริญสติอยู่กับปัจจุบันขณะผลของการที่เอาแมวออกไปจากชีวิตถนะ้านหนุ่มรุน่นหึงไปบวช หลวงลุงของท่านเป็นเจ้าอาวาสมีอยู่วันหนึ่งท่านถวายงานพัดหลวงลุงอยู่เบื้องหลังพัดใบตานพัดอยู่หลวงลุง,งนั่งสมาธิเข้าเงียบท่านก็คิดออกพรรษาแล้วต้องลาศิกขาลาศิกขาแล้วก็ต้องแต่งงานแต่งงานก็ต้องมีลูกมีลูกก็ต้องเลี้ยงลูกถ้าลูกร้องไห้ก็ต้องปลอบแต่ถ้าปลอบแล้วไม่อยู่ต้องทํายังไง จิตมันก็ตอบมาบ้า,บากงก็ต้องตีบ้างนะท่านใดนั้นท่านก็อพัดใบตานตีกหูหลวงหลวงพวกหลวงหลวงกำลังเคล,ลิ้มเขนานกผ่านลืมตาตื่นทานําไมแกตีฉันเนะพระหลานบอกผมตีลูกครับเห็นไหมท่านอยู่กับปัจจุบันขนาไหมไม่อยู่แล้วท่านอยู่ไหนในอนาคต คำว่าปัจจุบันขณะคือตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นกายอยู่กับกิจจิตอยู่กับงานถ้าเราอยู่กับปัจจุบันขณะเราไม่หลุดเข้าไปในความคิดดอกและคนที่ไม่หลุดเข้าไปในความคิดเป็นคนที่ตัดกรรมได้เพราะกรรมเก่าเข้าทางความคิดถ้าเราทำกรรมชั่วไว้มากๆเราไปคิดถึงมันเราจะทุกข์ มันเคยจบมาเมื่อสิบปีแล้วมันเคยทำให้เราน้ําตาไหลเมื่อสิบปีแต่มาคิดถึงปีที่สิบน้ํำตายังไหลยอยู่ถามว่าน้ําตานั้นไหลตรงไหนไหลตอนนี้แต่ความความผิดพลาดเกิดตอนไหนสิบปีที่แล้วอดีตมันยังย้อนมากลีดปัจจุบันได้อยู่โง่หรือฉลาดโง่มากแนวพวกเราเคยถูกอดีตกรีดปัจจุบันไหมเนี่ยริยวรอยเพียบเลย Hmm. ฉะนั้นพยายามอยู่กับปัจจุบันนะมันไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไรเลยเวลาครูบาอาจารย์พานั่งสมาธิก็นั่งดูลมหายใจนั่นคืออารมณ์ของปัจจุบันความเจ็บความปวดคืออารมณ์ของปัจจุบันความคิดคืออารมณ์ของปัจจุบันการเดินการนั่งการนอนการขบการชันการทานทุกสิ่งทุกอย่างเราแค่ดูแค่รู้แค่ดูแค่รู้ในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงนั้นณนะปัจจุบันขณะคืออารมณ์ปัจจุบัน และอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าการเจเริญสตินะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะรอเลี้ยงอารมณ์เช่นนี้เอาไว้ก็ขอ,ขอโมทนาสาธุก,การทุกท่านทุกคนให้เจเริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันเทอ